สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องแอดมินจะมาแนะนำวิธีการเก็บรักษาไข่มุกนะคะ เพื่อที่ให้เกิดการเสียน้อยลงนะคะ อย่างแรกนะคะ ในการที่เราจะเอามุกมาใส่ที่ตัวเรานะคะ น้องแอดมินแนะนำให้พี่ๆนะคะ แต่งหน้าให้เรียบร้อยหรือฉีดน้ำหอมให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่หลีกเลี่ยงไม่ให้น้องนะคะโดนน้ำหอมหรือเครื่องสำอางของเรา แล้วก็วิธีที่2นะคะ ถ้าหลังจากที่พี่ใส่สร้อยเสร็จแล้ว หรือว่าใส่น้องไข่มุกแล้วนะคะ วิธีเก็บรักษาก็คือให้เราหาผ้าหนึ่งผืนนะคะ ชุบน้ำอุ่นนะคะ มาเช็ดน้องมุกทีละนิดนะคะ เพื่อที่ว่า สิ่งที่น้องมุกโดนไปอาจจะได้เช็ดคราบเหงื่อของเรานะคะ หรือว่าน้ำมันในร่างกายของเรานะคะ ให้สะอาด แล้วก็ ข้อที่3นะคะ ก็คือให้พี่หากล่องเครื่องประดับหรือถุงผ้านะคะ มาเก็บน้องเอาไว้นะคะ อย่าให้น้องไปอย่าใส่รวมกับชิ้นอื่นนะคะ เพื่อลดเกิดอาการที่ว่า ไปสีหรือเกิดการขีดข่วนของอีก หลายๆชิ้นที่ว่าเราใส่รวมกันนะคะ สิ่งที่ไม่ควรทำเลยนะคะก็คือ น้ำหอมนะคะที่มี แอลกอฮอล์นะคะ ให้เราควรหลีกเลี่ยงได้เลยนะคะอย่าให้น้องโดนเด็ดขาดนะคะ
ถ่ายใหม่หมดเลยดีกว่าเนาะเอ้ยใส่กล่องใหม่หมดเลยดีกว่าเนาะพี่ไม่ส่งมาส่ง
แล้วก็ส่วนวิธีที่2นะคะเก็บน้องใน
ก็ว่าอยู่ว่าใส่แบบ ของเจเจมาถึงแล้ว
ต่อชิ้น 1 ถุงต่อ1ชิ้นเลยนะคะเพราะว่า
เจเจรออ่านค่ะบอกแกไปแล้วให้ 4,000
ส่งเลขบัญชีได้เลยไม่เป็นไรของแกประมาณ
เพื่อลดอาการ เกิดริ้วรอยหรือว่าทำให้มุกได้รับความเสียหายนะคะ
พี่ พี่โอนยอด
ส่วน3นะข้อที่3นะคะก็คือ
แจ้งสลิป
พยายามหลีกเลี่ยงจากความร้อนหรือว่าแสงแดดนะคะ
ได้เลยค่ะมา พี่ทำแล้วเนี่ย
เพื่อที่ให้สีของมุกนะคะ ยังคงธรรมชาติอยู่เหมือนเดิมนะคะ ไม่ให้ซีดลง
ส่ง ถ้ามาส่งแล้วพี่ไปส่ง
พี่ส่งแล้ว
ส่วนข้อที่4เลยนะคะสำคัญเลยนะคะก็คือ อย่าให้น้องโดนน้ำส้มสายชูหรือเครื่องที่ทำความสะอาดเช่นมีสารแอมโมเนียหรือว่าคลอรีนหรือว่าสารฟอกขาวนะคะ
ไม่พี่ชมทำแล้วใช่ไหม
จากนี้ถือว่า
เพราะไม่งั้นจะทำให้น้องเกิดการ มีความเสียหายได้นะคะ
โโอเช้า
อยากให้พี่ๆมีวิธีรักษาไข่มุกไปนานๆนะคะ จะได้ใส่สวยๆตลอดไปค่ะ
บัญชี
วันนี้ก็น้องแอดมินมีแค่นี้นะคะ ที่อยากจะฝากพี่ๆค่ะ